ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ครับ นาเทศบาล นาวัดไม่ใช่เทศบาลนาพิทักษ์เวรแล้วก็วัดใหม่สุนทรนะครับ นี่ครับมาดูคนผ่านกัน นู่นครับ นี่เวลาเท่าไหร่ล่ะ 3 โมงเช้านะครับ วันที่ 29 กันยายน 64นะครับ นี่ครับ นู่นครับคนเดิน เกือบถึงเอวนะครับ เกือบถึงเอวครับ มันตั้งแต่เทศบาลมาเลยครับเนี่ย คนก็หอบพลุงพลังเหมือนกัน นะครับ นั่นก็ <laughs> ไปทำงานนะครับเนี่ยก็หอบของไปทำงานกัน นะครับ ตั้งแต่เทศบาลเลยครับน้ำ เมื่อคืนก็เท่านี้แหละครับมันก็ทรง นะครับ โอเค เดินไปเลยครับไปดูครับตรงไหน ค่อยๆลองดูครับน้ำ ก็สร้างน้ำมันยังไหลอยู่นะครับนี่ล่ามมาจาก ข้างในพิทักษ์ภูเบศรนะครับ ครับ นี่ก็ผมเดินฟุตบาทครับ ผมจะไปโรงเรียนครับไปทำงาน ครับไม่ขึ้นทอด น้ำยังสูงอยู่นะครับเนี่ย อึ๊บว้าวผมลงไปแล้ว ผมขออนุญาตเดินข้างบนนี้ก่อน จะไปทำงานครับ นี่ก็ ถือช่อดอกไม้วันนี้มีจัดงานเกษียณด้วยครับ เป็นไงขึ้นเท่าเดิมไหมหรือว่าลดลงครับ ลดมาหน่อยนึง ลดหรือเพิ่ม
นี่นะเมื่อคืนนี่กลับบ้านอยู่ตรงนี้
ออกข้างล่างเนี่ย
ขึ้นมาประมาณสัก
นิ้วนึง
2 นิ้ว
2 นิ้ว
2 นิ้วเถอะ2 นิ้วประมาณนี้
นอนเฝ้าอยู่กันนี่เนาะอ๋อไม่ โอเคเนาะโอ้นางไปเข้าบ้านโอเคครับ
เอา จะไปหาซื้อได้โบมาดูดมันสิ
อย่าพึ่งเลยเพราะว่าปล่อยมันก่อน ผมว่าต้องรออีกดูวันทั้งวัน
มันจะลงมาจันวะ
ขาด คือตอนนี้มันก็ทยอยมา แต่
ทยอย
อาจจะทำ มาแบบไม่ลุ่มเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังเดินครับ อันนี้ร้าน เทพรการพิมพ์นะครับเนี่ย ก็กำลังหาปิดรอยรั่วรอยน้ำเขา ลุ่มลำลุ่มลำ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม
โอ้ยไม่ได้หลับค่ะ
ไม่ได้รับผวาแล้วผวาอีกบอก
เฝ้าอย่างเดียวครับ
<laughs> โอเคครับ อ๋อ โอ้สูงเกือบ2 ฟุตของ2 เซนเอ้ยสอง เกือบ2 ไม้บรรทัดเนาะโอเคครับ อันนี้ก็กำลังเดินไปทำงานครับ ตอนนี้กำลังจะไปทำงานไปโรงเรียนครับ ครับ เป็นไงครับ สบายดีเนาะ อยู่ตามที่อยู่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคนะครับ
ไม่ค่ะ
ไม่โอเค
ไม่โอเคมาก
ลูกชายมาช่วยไหม
ๆไม่ค่ะไม่อยู่สมุทรปราการเลยไม่ได้มา
ตอนนี้อยู่คนเดียวเนาะ
อยู่กับยายอยู่กับน้องค่ะ
อ๋อกยาย ครับปลอดภัยเด้อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับ อันนี้เห็นตัวโคตรตอนนี้ผมก็ขนของพลุงพลังครับจะไปทำงานงานเกษียณนะครับ เอาตรงนี้ตัวลึกเลยครับเนี่ย เพราะฉะนั้น แต่ผมไปปุ๊บโอ้เอาละนะ โอ้ตายกู ผมก็ต้องไปฝั่งนู้นแล้ววะเนี่ยน้ำนี่ถึงเอวเลยครับเนี่ย น้ำยังคงเดิม ตรงนู้นก็ถึง เดี๋ยวผมต้องไปฝั่งนู้นแล้วครับ มันจะเปียก อ้าวไปไหนกันครับถือดอกมงหน่อไม้
ไปงานเกษียณ
โอ้ลอยคอเลยมันเนอะอันนี้ก็จะไปทำงานไปบ้าน อันนี้โอ้เตรียมไดโว่มาสูบ ครับ เดี๋ยว ครูดวงใจครูก็โอ้ตายละให้ช่วยอะไรก็บอกมาช่วยถือกระเป๋า
มาทำงานค่ะครูขา
เอามาผมช่วยถือดอกไม้ดีกว่า
มาครูถือดอกไม้ โอเคค่ะ จะรอดไหมคะเนี่ย
ได้ครับ
ลึกอยู่แล้ว
ครับตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่ริมฟุตบาทของสระน้ำวัด อะไรนะวัดใหม่สุนทร ตรงนี้
ครึ่งคันเลย
ก็ถึงเอวแล้วครับรถครับยังเมื่อคืนนี้ก็มายังเหมือนเดิม
น้ำข้างล่างมันไหลนะ
ไหลครับไหลเอื่อยๆนะนู่นก็ไหลมา
เพราะตอนเดินมันจะรู้ว่าน้ำมันไหล
นู่นครับ นู่นถึงนู่นเห็นคนอยู่กันถึงเอวครับเนี่ย
อ๋อใช่
นู่นเอาคนออกจากอะไรเอา ใส่อะไรใส่กระบะแล้วก็ลอย ช่วยคนครับ ครับ อันนี้ปลาก็คงจะ ไปทัศ
นี่ไงมันว่ายอยู่เต็มเลย
ไหน
ใช่ใช่มันมีจริง
ตอนนี้ปลาก็เอ้าใคร
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยากมาเที่ยวมาแถวนี้เด้อ โอ้ ครับ ผมแค่ถึงน่องใหญ่ครับแต่ข้างล่างเนี่ยครับสูงครับผมจะไปทำงานจะไปเปลี่ยนชุดครับ <laughs> เอาชุดมาเปลี่ยนครับ
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะเปียกแล้ว
<laughs>
เนี่ย ขย่งแล้ว
โอเคครับ อันนี้ก็ภาพนี้ก็ดูแลสวยงามนะครับ ยุคน้ำท่วมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ถ้าผมเกษียณแบบนี้ผมก็ชอบนะใครๆจำติดตาตึงใจเลยแหละ <laughs> เกษียณแบบ <laughs> สวยงาม <laughs> กับเกษียณแบบ <laughs> ทุลักทุเลนะครับอันนี้จะไปจัดเกษียณงานครู ปิยมาศ เบญจมาศนะครับนิจหอ โรงเรียนตอนนี้ก็ เข้าเขตร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวมองนี้แหละครับ ครับ นี่วัดใหม่แล้วครับเนี่ย ครับตอนนี้เราก็ไปกัน เป็นไงอยู่ดีมีแรง เย็นสบายวะวาบเลย
อยู่เหมือนชายทะเลเลย
อ๋ออันนี้เอามาอยู่มันก็เข้าไปบ้างเนาะนิดหน่อย โอเคครับ
มันเข้าข้างหลังนะ
อ๋อข้างหลังเนี่ย ข้างหลังมันเออไหมข้างหลัง
มันจะมีท่ออยู่ไง
และมันเอออันนี้มันเออในข้างหลังหรือมันอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเวลารถวิ่งแรงๆ
อ๋อแต่ข้างหลังไม่เข้าบ้านเนาะ
มันก็มีซึมนิด
อ๋อโอเคครับอันนี้ก็มาแต่ละบ้านก็หาได้โวมา
โอ้ยนี่ก็เข้าแล้ว
ไม่เหลือแล้วครับ
อันนี้ไม่เหลือ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้น้ำขาวหมดเลยนี่
อ๋อไม่เหลือเลย
โอ้
แต่ดีแล้วมันเข้าไปในบ้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่หลายเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ของที่มันไม่
นี่จะไปโรงเรียนนี่ครับเนี่ย
ครับไปทำงาน วันนี้จัดงานเกษียณครูเขาเลยต้อง
ลำบากเลยเนาะ
ลำบากนิดนึงครับพลุงพลังครับ ครับ มารีวิวสดๆให้ดูนะครับ แต่ละคนก็เข้าออก เดินฟุตบาทนะครับ
มันเป็นต่างระดับแล้วเนี่ยตกลงไป ตกลงไปนี่ไม่เอวเลยนะคะ
เอวเมื่อคืนนะผมว่าเอวนะ
ใช่ไหม
เมื่อคืนผมมาท่องลาตรีอุ้ยเอาละตกละเด้อตอนนี้เอาตอนนี้รอยต่อต้องเอียงขวานิดนึงครับต้องเอียงขวา
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เอียงขวา
อยู่ตรงไหนอะ
วุบ ไป
นี่
ทางซ้ายนิดไปทางขวานิดนึง
โอเค
โอเคเอียงขวามาเอียงขวามา
ก็มาทางนี้
สบายดีนะครับเย็นดีครับบ้านเราช่วงนี้ <laughs>
เย็นแบบนี้ไม่ดีค่ะ
อันนี้ก็ ปิดไว้ก็เอาไม่อยู่กับน้ำมาเสมอหน้าบ้าน ก็จำเป็นต้องปล่อยนะครับ แต่รถลาก็ไม่เสียหายนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ20 บาท ครับ ครับ ตกหลุมเด้อตกหลุมต่างระดับตรงนี้ นี่ต้องดูต้นสันต้นเสาค่อยๆลงเอียงมาขวามือจะได้สูงๆ เอ้ารูปล้อ ช่วงนี้ไปไหน
มาส่งงานครับ
เรียบร้อยแล้วนี่เนี่ย
ครับเรียบร้อยครับ
เดือนสุดท้าย
เดือนสุดท้ายไปต่อมทบ
โอเคอ่ะโชคดีลูกร่ำรวยเลยลูกเด้อ <laughs> ครับถึงโรงเรียนแล้วครับโรงเรียนนี่ครับ อุ๊ยเอา เขาทางไหน ฮะ ประตูไม่เปียกฉันเปียกมาแล้วล่ะทำไงล่ะ <laughs> มีรถอ๋อมีรถไถรับส่งผู้โดยสาร <laughs> รถเขารถเจ้าของเขาเหรอวะ <laughs> ตรงนี้สูงเราตรงไปก็จะแถวไปโรงเรียนนั่นลำ เชียงไก่ก็จะต่อไปครับ โรงเรียนเราก็ยัง ทรงตัวนะครับ
เอาผ่านได้เลย
ครับตามสบายครับ
จะ
ครับ
แต่ครูยังมาโรงเรียนได้
โอเคครับ แล้วน้ำในโรงเรียนก็ยังคงเดิมนะครับ ไม่ลดไม่ยังไม่ลดนะครับ
เออทางถึงแล้วปลอดภัย
ครับ ปลอดภัยแล้วครับ
ปลอดภัยแล้วค่ะถึงโรงเรียนแล้ว
ปลอดภัยแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวไปทำงานสักหน่อยครับขอบคุณครับสวัสดี